สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
กลับมาอีกครั้งกับ New Non Do เอ๊ะเอ๊ะ
เพราะเราจริงๆเราไม่เคยไว้ในการที่นิวต้องคุยกันก่อนว่าจะไปทางไหน
อยู่กับนิวจ้ะทุกคนจ๋า
พลอยค่ะ
น้องพลอยคนเดิมจ้ะ YouTube ของเราช่องเดิมจ้ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง
ติ๊ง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 
กับช่อง Oxygen Official กับสวัสดี ไม่ใช่สวัสดีขอบคุณ <laughs> ที่ Subscribe ให้นะฮะทุกๆวิวด้วยขอบคุณมาก
อ่าใช่
ๆ เลยนะฮะ <laughs> และก็ไปตามแฟนเพจ Facebook เอาไว้ได้ที่ New No More จ้าทุกคนจ้า ก็จะเห็นความเคลื่อนไหว วันนี้ลาวันนี้หยุดวันนี้มีอันนี้ลง หรือจะเป็นลิงก์ที่จะมาดูคลิปต่างๆ ในการ reaction ของเรา ก็ดูได้ที่แฟนเพจ Facebook New No More นะฮะ
ใช่ค่ะ
และเรายังอยู่กับเรือเต้สิงเรือนี้เขาแล่นด้วย Twitter นะฮะ ก็ไปดู Twitter ของช่องเราได้นะ ชื่อเดียวกับ YouTube เลย Oxygen Official นะฮะ กด follow เอาไว้นะฮะ แล้วก็ช่วยกัน retweet ปั่นแท็กให้พวกเราหน่อยนะปั่นแท็กให้ซีรีส์
ใช่ แล้วก็ปั่นแท็กให้ newnonedoo ด้วย เรามีแฮชแท็กเนาะพี่นิว
เออ
นิวนอนดูใช่ไหม
เออ เรายังอยู่กับใส่รักป้ายสี Paint with Love อ่าวันนี้เป็น
Paint with Love
EP ที่
เจ็ดแล
7 แล้วนะฮะ
้ว
EP ที่ 7 แล้ว อุ้ยคอมเมนต์มามากมาย น้องพลอยว่ารักในการกรี๊ดเหลือเกิน
อืม อะคอมเมนต์แล้วใจฟูมาก ทุกคนมีความแบบชื่นชมและชื่นชอบขอบคุณมาก ๆ นะคะ
เออ ขอบคุณขอบคุณด้วยนะที่เอ็นดู แล้วก็รักพวกเรา
เออมีการชวนพี่ๆมาดูขำแตกไปกับพวกเราอย่างเงี้ยเลิศ
เออเลิศอันนี้เลิศอันนี้เลิศก็อยากจะดูให้จบจบกันไปเลยเนาะไม่ใช่จบจบ <laughs> ดูให้จบกันไปเลย
บอกว่าเราจะ react จนจบแน่นอนทุกคนฉะนั้นทุกคนก็ต้องอยู่แล้วก็ดูไปกับเรา
เออ เออคืออย่างที่บอกว่าต้อง subscribe เอาไว้นะฮะ ซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ ใส่รักป้ายสี Paint with Love เนี่ย เป็นซีรีส์ที่ติดตามได้ทาง POPS Application เนาะเป็นแอปพลิเคชันนะฮะที่รวมความบันเทิง
ใช่ค่ะ
มีทั้งแอนิเมะซีรีส์รายการคอนเทนต์ดีๆ ที่สำคัญดูฟรี และถูกลิขสิทธิ์หมดเลย ก็โหลดได้ทาง Play Store และก็ App Store เออ
แล้วก็ App Store ใช่ หรือว่าถ้าใครสะดวกดูในโน้ตบุ๊กก็สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ Pops นะคะ P O P S Pop ค่ะ
เออ เออ พอดูป๊อปเสร็จก็มาดู newnonedoo หลายคนนะฮะ ก็บอกว่ามาดูเรา react ทำให้เราคิดถึงน้องๆ
ใช่ กลับไปคิดถึงตอนนั้นอ
คิดถึงซีรีส์เออีอย่างก็กลับไปย้อนดูได้เนาะหกจบที่ทะเลาะกันนะน้องพลอยมีคำตึงเศร้ากันอยู่ตรงนั้น
กงี้ ใช่แล้ว ใช่มันเกิดจากความแบบความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน แต่ความรู้สึกอะมันไปแล้วไง
เออ
พอมันเจอว่าเขาไม่ได้ใส่ใจเรา
พูด
เท่าที่เราหวังไว้
มันยังไงล่ะ
ภาพของเราก็เศร้าใจก็เลย
อ๋อน้อยใจด้วยแหละ
ใช่ ก็เลยกลายเป็นว่าต่อต้านเขาจะไม่ทำตามที่คุณบอกแล้วอย่างเงี้ย
เออ แล้วคุณมาโรเม่ก็อยากจะได้ผลงาน อยากจะได้งานก็แบบ
อืมทะเลาะกันซะเลยตีกันซะเล
รุนแรงใส่กัน จบกันตรงนั้น
ย
แต่อย่างไรใด ๆ ก็คือมีความมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งตะลุงตุงกิ้งกระลงกองแกง
เออ ก่อนหน้านั้นมีความฟุ้งฟิ้งมีความพ่อแม่ลูกเอยใด
เกิดขึ้น ไปต่อกันเลยไหมแล้วก็น้องยังอยู่น้องอเล็ก ยังไม่กลับนี่
ๆ ยังอยู่เนาะ
EP ที่เจ็ดจ้ะ
นี่ พี่มีอะไรจะบอกกับเราตั้งนานแล้วแหละ
อะไร
กลัวเราไม่เชื่อ
บอกอะไรพี่
ก็นางหนึ่งกับอีเผือกนี่นะโอ้ยมันชอบเอาเราไปเมาส์นินทาลับหลังเสียหายหายๆบอกผู้กำกับคนนั้นทีคนนี้ทีว่าเราเนี่ยโอ้โหเล่นไม่ได้เรื่องเลย แข็งทื่อ ดังได้เพราะหน้าตาดี แล้วที่สำคัญน้องหนึ่งนี่นะบ่นเลยล่ะว่าเราอะเป็นตัวถ่วง
ฮะ
พี่ไปได้ยินมาจากไหนครับ
นิสัยไม่ดีปะ
เขารู้กันหมดค่ะ
เขา
อืม
เขาไหนเขาชื่ออะไร
ใคร
เขามีหลักฐานไหมพี่พี่เอามาเปิดให้ผมดูเลย
เพิ่มเสียงหน่อย
ใครเขาไหน
มันบอกไม่ได้
ผมไม่รู้หรอกนะว่าพี่ไปได้ยินมาจากไหนอะ
เออ
แต่พี่หนึ่งเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแน่นอนครับ
ใช
แห่มจ้ะ
พี่หนึ่งเขารักผม
เชื่อใจกันเหลือเกินนะจ๊ะคนนี้เนี่ย
ผัวฉันเป็นคนดี ยังเนาะ
พี่
ยังยังยังไม่ทำอะไร
ผมรู้จักกันมาตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วนะครับ พี่หนึ่งเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นจริง
อืมอ่ะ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 แต่เอาเป็นว่าเราอะฟังพี่บ้างนะ พี่เนี่ยรักและเป็นห่วงเราที่สุดแล้วนะ
โอ
ๆ ครับขอบคุณมากนะครับพี่
้ย
แต่ถ้าผมจะเลือกเชื่อว่าใครเป็นยังไง ผมขอเลือกเชื่อด้วยตัวผมเองนะพี่นะ
เออ
แล้วแต่ละกันจ้ะ
เออ
แต่พี่ขออย่างหนึ่งได้ไหม เราอะไปคุยกับเพื่อนเราได้ไหมว่าแบบ เออ ขอดันเราเป็นพรีเซนเตอร์ Total Men เพื่อแลกกับการที่แบบเราจะไม่เรียกร้องค่าเสียหายไม่เรียกร้องค่านู่นนี่นั่นกับเขา
พี่ มันเกินไปไหมเนี่ย
ทำไมอะ
มันไม่ได้
เลือกพรีเซนเตอร์ต้องลูกค้าเป็นคนเลือกหรือเปล่า
ผมว่าพี่หางานให้น้องด้วยวิธีอื่นดีกว่านะครับ
เอ้า คุณหนึ่ง
ไม่ต้องมาสอนพี่ค่ะ พี่เป็นผู้จัดการดาราชื่อดัง ดูแลดารามาตั้งกี่คนแล้ว พี่รู้อะไรควรไม่ควร
แล้วดาราที่พี่ว่าเนี่ยทำไมเขาถึงเปลี่ยนผู้จัดการล่ะครับ
ใครเหรอ
แล้วทำไมเขาถึงไม่อยู่ต่อกับพี่
น่าจะหลายแหละ
น้องหนึ่ง
ปุกกี้ ปุกกี้
อะไร
รถหล่อนที่จอดอยู่ข้างนอกอ่ะไฟไหม้ใหญ่เลย
ไฟไหม้ได้ยังไง
เออ ไม่รู้แกไปดูเองสิ
มันไฟไหม้ได้ยังไงเป็นไปไม่ได้
เฮ้ย เราไปดูก่อนไหม
ไฟไหม้เนี่ยนะ ได้ยังไง
ใช่
เป็นไปไม่ได้
ได้
หมดแล้วมั้ง หมดคัน
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปแล้ว
อ่า
ไฟไหม้เหรอลูก ลูกแม่
อ่าไม่ไม่
อ้าว
แกง
ก็ไม่เห็นไหม้นี่หว่า อะไรของแก รถฉันไม่เห็นไฟไหม้ตรงไหนเลย
ก็ไหม้ตรงสมองแกไงอีปุอีชั่ว
โอ้
แกตอแหลเหรอ
พอดีว่าฉันไม่อยากมีเรื่องข้างในอ่ะ มารบกวนคนอื่นเขา มาตรงนี้ดีกว่า
เลิศว่ะ
มุมอับกล้องด้วยทำอะไรจะได้สะดวก
ทำไม แกคิดจะทำอะไรของแก
ตบเลย
แกตบฉันทำไม
เป็นค่าตอบแทนที่แกสร้างเรื่องใส่ร้ายน้องหนึ่งกับฉันไง
ตลกอ่ะ ห้ามสลบเมื่อกี้
ใส่ร้ายอะไรของแก
ยังจะมาทำเป็นจำไม่ได้นะ แหม ไปเสี้ยพ่วงกับบอกว่าน้องหนึ่งเขาแอบมีเมียมีลูกแล้วให้ฉันช่วยปกปิด นี่แกหวังว่าเรื่องน่าจะให้น้องทันขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งแทนละสินะ
อะไร แกมีหลักฐานแล้วแกมากล่าวหาฉันเนี่ย
คนอย่างแกมันไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานหรอกอีปุ๊ก คนเขารู้คนทั่วอยู่แล้วว่าแกมันตอแหล
อีปุ๊กว่ะ เอ
ปั่นเข้าไปทั่ว
อ
โอ้
แซงทำพูดแล้วมัน้คันมือขอตบอีกสักทีเถอะวะ
โอ
ว้าว
ไปห้าเลย
เอ้า
สารแหน่
น้องทาน
ยังไง อ้าว
น้องทานนี่นี่ผู้จัดการหนูนะ
อีบ้า แกมาตบฉันทำไมเนี่ย
ก็ฉันอยากตบอะคนชั่ว
ไม่ชอบแล้วเหรอ
อ่า
อย่างแกมันต้องโดนตบแบบ
เขาตบแทนเราไปหมดแล้วอะ
อย่าเพิ่งห้ามเลยดีกว่า เชื่อผม
นี่ แกไม่รู้เหรอว่าฉันเนี่ยฮะ
ไม่เลยห้ามจริง
ชื่อนักรบ แกมีมือมีตีนคนเดียวอยู่หรือไงฮะ แล้วทำไม เอาไป
เออ
เอาถีบเหรออุ้ยตบกันนะ
ฮะ อีป๊อปตบกูแล้วเออดึงได้
อุ้ยตบกันนะเออรอดอุ้ยตบจริงตบตบไม่หยุด
โอ้นี่ แก ฉันเป็นผู้หญิงนะ แกมาตบฉันแบบนี้ได้ยังไง
จะเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นผู้ชาย เป็นเพศไหนก็ช่าง ถ้าทำแบบนี้มันก็ต้องสมควรที่จะโดนแบบนี้นี่แหละ
โอ้
อ๋อ
ไม่เอาอย่าทำทานช่วยพี่ด้วยแจ้งตำรวจจับเลยอีนี่มันทำลายร่างกายพี่
แกจำไว้เลยนะ
เลิศว่ะ
ถ้ายังไม่เลิกนิสัยใส่ร้ายปั่นให้คนอื่นเขาเกลียดกัน รอบหน้าแกโดนหนักกว่านี้แน่
โอ
เห็นไหม้ทานเห็นไหม
พอแล้วครับพี่เผือก
แจ้งตำรวจจับเลยอีนี่มันตบพี่
เราไปกันดีกว่า
เล่นตลกอ่ะ
เห็นไหมมันตบด้วย
เออ อันนี้ดีว่ะ
ไปทาน
แม่เล่นตลกอ่ะ
ฉากนี้ดีอ่ะ โอ้ยเราไม่ช่วยด้วยทานอ่ะ
ไปไหน มาช่วยพี่ก่อนค่ะทาน
เออเอาขึ้นหน่อยสุดยอดเอาขึ้นหน่อย
โอ้ ยเจ็บไปหมดแล้ว
ทานเอาขึ้นหน่อย
ทานพี่พี่ระบมไปหมดแล้ว
เฮ้ย
กล้องหน้ารถเหรอ
เฮ้ยมันต้องมีจุดแตกหักอะไรแน่เลยว่ะ
เออ
ทานกับผู้จัดการคนเนี้ย
สวัสดีครับ ฮะ
ฮะ
อยู่ข้างล่าง
ใครนะครับ
ศิลปินเหรอ
นิติมาเลย
ปีนเหรอ หรืออะไร
บ้า ปีนไม่ได้สิ
อ๋อสายไหม
มาเงาะ
คุณแม
อ้า
่ คุณปรเมศ
อยู่ชั้นไหนอะ
มาขอโทษคุณ
น่าจะน่าจะยี่สิบกว่า
คุณลงมาคุยกับผมหน่อยได้ไหม
คุณศิลปินเลย
รับโทรศัพท์ก็ยังดี เอ้า คุณเมธ
โอ้โห
โอ้โห
คุณปรเมศห้องหนึ่งสองแปด
อุ้ย
หนึ่งสอง
บ้าอะไรวะ
ชั้นสิบสอง
อุ้ยน่ารัก
อันนี้ทำดีอ่ะ I love
โอ้ไฟฝันมาตลอดมาตลอดเลยว่า
อุ๊ย อันนี้
ถ้าทะเลาะ กับใครอยากให้เขามาง้อแบบนี้
อุ๊ยง้อใหญ่
เบอร์หนึ่งนี่มากลับมาด้วย
เอาพูดเสร็จแล้วก็กลับเลยเหรอ พูดเสร็จแล้วก็กลับเลยเหรออุ้ย
ปรเมศก็ยังโกรธอยู่
ก็อายแหละ มีความอายหรือเปล่า
แม่แม่โกรธโกรธอยู่ที่ที่ไปว่าเขาไงว่าเขาเป็น
เก็บไว้กินเลย
เป็นคน
ตั้งใจซื้อให้ทั้งหมดแล้วแหละ
น่าเบื่อปะ
ตลกมากเหรอคุณ
ที่เขาด่าไว้อะ
โกรธอันนี้ด้วย มันยิ่งแบบ
ไม่ได้ตลก
สุมไฟ
ก็ตั้งใจซื้อให้ทั้งหมดนั่นแหละ
จะได้อารมณ์ดีกินใส่มา
แล้วใครใช้ให้คุณไปทำอะไรบ้าๆที่คอนโดผมเนี่ย ฮะ รู้ป่ะผมอายแค่ไหนอ่ะ
อ๋ออาย
คนเขานินทาทั้งตึกแล้ว
ผมอยากขอโทษคุณจริงๆอ่ะ
ขอโทษเรื่อง
เออ
เรื่องวันนั้นไงที่ผมพูดกับคุณอ่ะ
เออ
ง่ายไปปะวะคุณ
โอ้ยโอ้ย
คุณว่าผมสารพัดเลยอ่ะ
อย่าทะเลาะกัน
เสร็จแล้วมาขอโทษจะให้ผมให้อภัย
อย่าอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันโอ้
ง่ายไปปะ
แล้วคุณจะให้ผมทำไงคุณถึงจะหายโกรธผมเนี่ย วันนั้นผมโมโหอ่ะ
ผมไปทำอะไรให้คุณโมโหนักหนาเหรอ คุณถึงพานใส่ผมขนาดนั้นนะ
ก็
หึงจ้ะ
ผมโมโหที่เห็นคุณ
หึง
คุณกับ เห็นคุณกับ
กับอะไร
เปล่า
อ้าว พูดดิ
ทำไมไม่พูดล่ะ
ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันละ ไม่ต้องมาเจอกันอีก
เฮ้ย คุณ เดี๋ยว
เจียว
ใจเย็นๆก่อนได้ไหมอะคุณ
ไม่ ผมเป็นคนแค้นฝังหุ่นเว้ย อ๋อ แล้วเรื่องสัญญา เดี๋ยวผมให้ทนายไปเคลียร์ จะได้ไม่ต้องเจอกันอีก
คุณ
โอ้ย
คุณ
ลูกเอ้ยทะเลาะกัน
คุณใจเย็นๆก่อนนะ
เขาหึงใครวะ ลืม
ยังไม่สนใจอีกแล้วว่า
หึงคุณหนึ่งเหรอ หึงใคร
ถึงคนหนึ่งไง
หึงคุณหนึ่ง
มันเป็นฉากที่เขาอยู่ในห้องและเนเน่ซื้อขนมมาจำได้ไหม
อ๋อ โอเค เล่าเรื่องตอนเด็กใช่ไหม ตอนเรียน
แล้วคุยกันเขาก็คุยกันกระนุงกระหนิงงี้เขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนเกินไง
อ๋อโอเค โอเค
แบบไม่มีเขาอยู่ในนั้นงี้ คุณปรเมศเอาขนมมาง้อก็ไม่หาย
คุณอย่าเพิ่งโกรธดิ ผมขอโทษคุณที่วันนั้นผมพูดกับคุณอย่างนั้นน่ะ
อันนี้คือขอโทษที่ว่า
แต่วันนั้นผมไม่โอเคจริงๆ
ว่าคุณเป็นน่าเบื่อใช่ไหม
เออทะเลาะกันแรงน่าเบื่อจูจี้จุกจิกนู่นนี่
ผมไม่โอเคเวลาที่ ผมเห็นคุณอยู่กับหนึ่งอะ
บอกความจริงแล้ว
ต้องพูดดิเขา
ถ้าผมจะอยู่กับพี่หนึ่งแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณ
เขาจะได้รู้ไง ว่าเราแคร์เขาอยากอยากอยากกินเขา
เขาชอบ
คุณ
เขาจะพอกันทุกคนมาฟังเลย
ทำไร
คุณ ยกโทษให้ผมนะ
บังคับนี่หว่า บังคับให้หายโกรธนี่หว่าปรเมศเฮ้ย อันนี้คืออินแบบ อินจินตนาการใช่ไหม
จริงเรื่องจริงแต่ว่าพุ่มกับเขาเล่าอีกอีกบนมุดหนึ่ง
อีมุมเหรอ อ้าว
อุ๊ยเจ็บอันเนี้ยเจ็บ
โอ้ยแล้ววันนี้ โอ้มือ โอ้
โอ้โอ้ my god
โอ้
โอ้ my god อุ้ยคุณพรภาพ คุณพรภาพ คุณพรเมศกับคุณภาพโอ้
โอ้
อ้าว
โอ้ดีมาก
อะไรอ่ะอุ๊ย
โอ้ยดูมือคุณปรเมศดี ดูมือดิ
โอ้
โอ้
ย
ย
อ้าโอ้โอ้อุ้ยภาพโอ้
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยทำนานมากอะซีนเนี้ย
I love การประสานมือ โอ้
โอ้
ฉันชอบอะไรแบบนี้
โอ้
Oh my god
โอ้ my god โอ้เขาจิกหลังเขาจิกหลังเขาจิกหลัง
ตาย กูตาย กูตายอืมได้กันแล้ว ได้กันแล้วในที่สุด ก็ได้กันไหมอืมเราต้องคุยกันพี่นิวไม่ใช่ว่าเราคุยกับน้อง ง้ออย่างไรให้หายโกรธแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไงล่ะ
จะเอาทนายมาคุยจะได้ไม่ต้องคุยเองอะไรอ่ะ ไม่จบจบอย่างนี้
ก็ไม่ก็เลยไม่คุยซะเลย
จบ
ไม่ต้องคุย
จบลงบนที่นอนได้ยังไงวะ
ได้ได้ได้
อืม
มันสั้นอะฉากมันสั้นจังเลย
ทำยาวแล้วเธอ ปกติเขากดลงไปเขาก็แพนเลย
เออเอ้ยแต่ชอบ moment การแบบประสานมือกัน moment การแบบมือวางจิกหลังมันดู
อืม
โอ้ยก็ไปดูอีกรอบได้ไหมอ่ะ
เยอะ
ไม่ได้เหรอ
ของดีอ่ะ เยอะ
ทำดีมา
เราต้อง
ก
จำไว้ว่ารอบเดียวผ่าน เว้นแต่เขาจะมีกันอีกหลายๆรอบ ยันฟ้าสางเลยเหรอ หรือว่าไก่มัน
ไม่ไม่นอนค้างไงอุ้ยปลอกหมอนเป็นเสื้อเหรอ เสื้อมาทำเป็นปลอกหมอนเหรอ
โอ้ยไก่ที่ไหนวะ
ที่นี่จ้ะมีสามตัวเนี่ย
รำคาญ
เขาคิดว่าอยู่คอนโดเต็มปะ
ไก่สิบโมง
เออเนี่ยคือสายแล้วนะถ้าไก่ถ้าไก่ขันอะ
เออเขาลืมเขาลืมว่าว่ามาอยู่บ้านบ้านผู้
เออ ถ้าไก่ว้าว
อืม
กูกำลังจะกรี๊ดเลยโหโอ้โห
โอ้โห
อ้าเมื่อวานคือมันอยู่ในภวังค์เหรอหรือยังไง
ฝัน
ไม่ฝัน เธอ เธอไปเต็มตัวเลย
ฝันแน่ๆว่าอีบ้าแม่เลย
ผลไว้แน่
เธอไปเต็มตัวเลย ทั้งตัวทั้งใจของเธอไปแล้ว
ๆไปเร็วแม่
แล้วทำตาทำตาเหลือกทำไมอ่ะ
อุ้ยฉากนี้น่ารักมาก
ทำตาเหลือกเหมือน
ฉากนี้คุณปรเมศน่ารักมากเลยอ่ะ กูเริ่มแล้วเริ่มกลัวแล้วนะเป็นอะไรเธอเป็นอะไร
เธอทำตาเขาทำตากลัวเมื่อกี้มันเอ้ากด
มันน่ารักเนาะกว่าทรงติ่งฟันนะ
เช้าเชลบ้าบออะไรของคุณ นี่มันกี่โมงแล้ว
คุณนั่นแหละ ปล่อยผมนอนไม่ยอมปลุกผมเลยเนี่ย ตื่นสาย
หนูนา
คืออะไรอะ
นาฬิกาไม่ยอม
กำลังจะทักเลยว่า ตื่นมาทำงานให้อาหารไก่แล้วออกมาทำงาน ตอนแรกนึกว่าเป็นคนละวันแล้วนะหนูว่านึกว่าเป็นคนละวันแล้วหนูก็เลยแบบอ้าวหนูหาคนละวันแล้วมั้งดูชิลจังเลยสายจริงว่ะ
เออ
เนี่ยคือเราจะเข้ากันประมาณบ่ายสาม
เลิกห้าโมงเหรอ
เออ
ดีจังเลยอ่ะ
อ๋อเด้มาเลิศ
อุ๊ย ฉันชอบศิลปินจังเลยอ่ะ
เขาไม่คิดอะไรเอา
ฉันอยากมีแบบนี้หนึ่งคน
เอามันมันเลือกได้เลยเหรอ มันพูดแล้วมันก็จะมาเหรอ มันเอาเลยหนึ่งคนขอค่ะ ต่อคิวเชิญขึ้นแบบ
ชอบนิสัยแบบเนี้ยดีอ่ะถงผางตรงไปตรงมาเออ
เปิดเผยเปิดเผยเราเปิดเผย
รักบอกรัก หิวกิน
อุ้ย ใช่อยู่เราก็ต้องกิน
ข้าว กับไข่ไก่
ใช่ กะไก่ตัวนึงที่จะโดนทอดพอขันไม่หยุด
ปลุกพักอยู่นะ เรื่องเมื่อคืนเหรอ
จะพูดทำไมไอ้เต้า
แล้วคุณจะพูดขึ้นมาทำไมอีก
เปล่าก็แค่ถามเฉยๆ
ก็แค่เซ็กป่ะ
อุ้ย
เห่อะเป็นเด็กๆไปได้
อุ้ย
ก็รู้ว่าแค่เซ็ก แต่แบบว่ามันก็ดีไม่ใช่หรอ ทำดีมันก็ต้องได้รับคำชื่นชมนี่
อ่าขอรางวัลหน่อย
คุณเคยบอกผมเองไม่ใช่เหรอว่ามันก็แค่เรื่องธรรมดา
ขอรางวัลหน่อ
เรื่องธรรมดาที่คนอื่น
ย น่ารักโว้ยเขาเล่นน่ารักมากเลยอ่ะ
ตะมุ
อ๋อเข้าคู่กันแล้วแบบว่า
ตะมิจิ ตะมิจิ
อุ้ยเสียงดังมากเลยขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไร
จริงมันน่ารักมาก
อีพีนี้ต้องแอ๊ะเราจะไม่เบา เราจะไม่แผ่ว
เราจะคอแตก แล้วคุณปรเมศโกรธได้แบบเงาแงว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 อะ
กี่
เห็นบ้าบอกแล้วว่าเขาตั้งใจมาแกล้งเพราะว่ามันน่ารัก สีไม่น่ารักต้อง เป็นไร
อยากเป็นบรมีด
โอ้โหโอ้ฝันต้องฝันไกลไปถึงไป
พูดอะไรเลยนะ
อย่ามาใกล้ๆได้ไหม อยู่ที่ทำงานเนี่ย
ไปไกลๆอย่างเงี้ย
ถ้าไม่ใช่เวลางาน
มึงโทษนะ
ไกลได้ใช่ไหม
โทษ
คุณเลิกกวนผมสักทีได้
อ้าวอะไรเนี่ย อะไรกันเนี่
เขาบอกว่า
ย
ถ้าไม่ใช่เวลางานอยู่ใกล้ได้ใช่ไหมเขาพูด
ถ้าไม่ ใช่ ก็เมื่อก็เมื่อคืนก็ไกลมาก
มีคนอยู่ตรงนั้นแปดคน
ไม่ก็นี่เหลือสองคนไง
ยังอยู่ไปฉี่สองคน
ไม่แล้วประเด็นคือ คนที่อยู่แบบ คนที่อยู่ข้างหลังก็มันดูเจ้านายดิ
เนเน่ก็อะไรวะหึอะไรวะ
สภาเรเน่ก็แทรกขึ้นมา อะไรกันคะหน้าสองคนนั้น
คุณรู้ก็อย่างวะ
หาไฟล์งานอยู่กำลังจะต้องแบบ หาไฟล์งานกันอย่างจริงจัง
มีสองสองคนมั้งห้องประชุมอ่ะรถ
ปะ
อ้าว
แล้วเปิดไฟล์งานให้ผมได้ละ
หอมแก้มกันเขาหอมแก้มกันในห้องประชุม
ห้องประชุม
มึงมันก็หอมแก้มกันในห้องประชุม
ห้องประชุ ม เดชะบุญจอแม็กมันใหญ่ เมื่อกี้ทุกคนสุ่มหัว
แต่หนูนาก็คือเห็นนะ แต่แกล้งไม่เห็น
ไม่เขาสุ่มหัวดูจอนี้อยู่ว่า เออไฟล์งานอยู่ไหน
หนูนาไม่ได้ดู รู้แล้วแหละว่าหอมแก้มกัน
ไม่ไม่มีใครเห็นพี่นิว แต่มันทำได้เหรอวะในห้องประชุม คุณภาพไม่อดใจอะไรเลยพอได้ก็คือไม่อดใจไม่มีการไม่มีการแบบห้ามตัวเองใด ๆ เลยอะ
คุณภาพรู้ว่าเหล็กต้องตีตอนร้อน
โอ้โห
คุณ
ตรงนี้ไม่ได้จะมาตีตรงนี้ไม่ได้เลย
คุณ คุณภาพรู้แค่นั้น
ชอบว่ะเป็นคนตรง
แล้วเรื่อง ภาพเหรอครับ
แล้วคุณจะมาคิดอะไรกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยฮะ
เรื่องอะไรนะ
ผมจะเรียกอะไรคุณก็หันเหมือนกันนั่นแหละ
อยากให้เรียกว่าพี่ภาพไม่ให้เรียกว่าคุณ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 
อ๋อ
ทำไม หรือไม่จริง ก็คุณทำตัวเป็นพี่ซะที่ไหนอะทำตัวเด็กกว่าอเล็กซ์อีกมั้ง
เออ
เอางอนเยอะนะ ว่าแรง
เขาจอยในอีกแล้วว่า
นี่งอนจริงเหรอ
งอนงอเลยงอเลย
เออเนี่ย
ก็ทำตัวดีๆดิ ถ้าอยากให้ผมเรียกว่าพี่อ่ะ
เอ๊ะมีโอกาส
ต้องดีแค่ไหน
มีโอกาส มีโอกาส
ดีให้เท่าคนที่ผมเรียกว่าพี่อ่ะ
เช่นพี่หนึ่ง
เขาเป็นพี่เป็นน้อง
คุณเป็นอะไรกับพี่หนึ่งมากปะเนี่ย
เขาเป็นพี่เป็นน้อง
เขางอน
ฮะ
เขางอน
คุณอะลำเอียง
เออ
ลำเอียงอะไร
รักพี่หนึ่งไม่รักผม
นี่คุณน้อยใจจริงเหรอ
ใจนายแล้วนะใจนายแล้ว
เออ
น้อยใจ
น้อยใจมาก
อ๋อ
เนี่ย
แล้วดีจังเลยอ่ะ
เห็นไหม คุณทำตัวเด็กเงี้ย
พูดตรงๆดีจังเลย
แล้วจะให้ผมเรียกว่าพี่
อืม
ละมุนี
โอ้ยดีจังเลย มีวันนี้คำว่าดีออกมาจากปากเยอะมากเลยอะ
เขาน้อยใจแล้วเขาก็พูดเลยว่าน้อยใจอ่ะ
เขาเป็นคนตรง ตอนแรกมันเหมือนมีเก๊กๆนิดนึงนะแบบก่อนหน้านี้เหมือนมีเก๊กๆ
เออ แล้วพอพอบอกไม่ไม่รู้ว่าต้องพูดแล้วล่ะ
ตอนนี้คือไม่ทุกอย่างคือตรงเป็นคนตรง
เออ
แกเนี่ยนะทำงานเก่งแค่ไหนก็มาตกม้าตายเพราะเรื่องรักๆใคร่ๆทุกทีเลยเนาะ
เฮ้ย
ใครบอกฉันคิดเรื่องแบบนั้น
เขาดูออกปะ
คนอย่างคุณชายปรเมศเนี่ย รับมือไม่ได้ก็แค่เรื่องเดียวเท่านั้นแหละ
เออ
แต่ฉันไม่ได้
ไม่ต้องมาเถียง
สมเป็นเพื่อนกันจริงๆเนาะ
ฉันไม่ได้อะ
ไม่ต้อง
แน่
เมธ
เขาดูออกทั้งหมดปะ
แกเองก็อยากเคลียร์ใช่ไหมล่ะ
เออ โอ้ย
ไม่อยากปล่อยให้มันคาราคาซังแบบนี้
โอ้
แล้วไหนจะต้องทำงานด้วยกันอีก
แม่หมอ
อึดอัดตายเลย
เออ เหมือนดูลายมือเหมือนเปิดไพ่
แกรู้หมดเลยเหรอ
โอ
ฉัน้รู้หมดนั่นแหละ
จบเลยเหรอ
เฮ้ย อันนี้คือจบแล้วเหรอเฮ้ย
จบเลย
เร็วมากว้าวว้าว
ไม่ขอดู EP ต่อไป
ตัวอย่างเราจะไม่ไม่เราต้องดู EP ต่อไปแต่เราจะไม่ดูตัวอย่าง
อ๋อเราจะไม่ดูอีกตัวอย่าง EP ต่อไป
เราจะไม่ดู EP ต่อไปไม่ได้ เราจะค้างคา
บ๊อบ เขาได้กันเถอะ
เลิศ
เขาได้กัน
ว้าว Oh my god
ให้เวลาจิ้นกับฟีนพี่จะเข้าสาระจิ้นกับฟีนไปก่อน
ในที่สุดในที่สุดว้าวเย้ผมก็ทำดีผมก็อยากได้รางวัลเย้มันเลิศกลับมา เราต้องกลับมาพี่นิว
เฮ้ย
ไม่กลับด้วยไม่มา
อยากมีสันศิลปินเป็นของตัวเองหนึ่งหนึ่งคน
อืมแบบได้คุณภาพเป็นของตัวเอง
ได้หาได้ที่ไหนอะ
อุ้ยฮัลโหลเป็นผงซักฟอกเลย ถามว่าหาซื้อเป็นผงซักฟอกเลย งง
ชอบคำหนึ่งที่คุณปรเมศพูด ก็แค่เซ็กปะ อย่ามาตื่นเต้น
อืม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 
เป็นเด็ก อันเนี้ยถึงฟังตอนแรกอ่ะไม่ได้คิดอะไร แต่พอมันมาผ่านช็อตสองช็อตมาก็ เป็นประโยคที่สะเทือนอยู่นะ สะเทือนวงการวงการซีรีส์วายเพราะเมื่อก่อนการที่จะมีเซ็กส์หน้าจอทีวีซีรีส์วายเป็นเรื่อง negative เป็นเรื่องต้องห้ามเป็นเรื่องพลั้งพลาดแล้วก็รู้สึกว่าจะเห็นหลาย
อืม
ๆ ครั้งที่จะต้องไปอาบน้ำรู้สึกผิดร้องไห้ชำระสิ่งสกปรกออก
อ๋อพอมันเกิดจากความแบบงงงงกงกงพอได้กันตื่นมามันจะมันมันจะไม่มันจะไม่ใช่
เออ
moment นี้
ใช่
ใช่พลอยถึงพลอยถึงบอกว่าพลอยกลัวคุณปรเมศกลัวจังหวะที่จะเจอกัน
เออ ว่าจะแอนตี้แค่ไหนใช่ไหม
ว่าเออว่ามันจะเป็นยังไง แต่กลายว่า feedback มันไม่ได้เลวร้ายแบบนั้นเออ
ก็ ก็แค่เซ็กปะวะ
มันกลายเป็นว่าเป็นเรื่องปกติเหมือนชายหญิงที่ได้กัน
เออ
แล้วก็รู้สึกว่า
แล้วก็ไม่ทำให้เป็นเรื่องแบบใหญ่โตอะไรอันนี้เป็นเป็นก้าวที่สำคัญมาก
มันเลิศ
ๆ นะสำหรับการทำบทประพันธ์โทรทัศน์ในวงการซีรีส์วายนะทำให้เรามามองเรื่องเซ็กของชายและชายก็ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้
ใช่อาจจะรู้สึกไม่ดีที่ถ้าเรา
เออ ที่อาจจะผิดบ้างนิดหน่อย
ถ้าไม่ใช่ดิรู้สึกไม่ดีที่เรามีเซ็กแบบ ไม่ได้มีความเขาเรียกนะ
พร้อมเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นว่าจะมีเซ็กมันมันมันก็กึ่งกึ่งเหมือนเหมือนเหมือนเพอไผ่นะกึ่งกึ่งแบบเพอไผ่อารมณ์พาไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ อ ก็ไหลๆไปอ่าไหลๆเผลอตัวเผลอใจ
เออเพราะว่าสถานะอะไรมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น
แล้วก็ใดๆคือ EP เจ็ดเนาะ EP เนี้ยปรเมศน้องสิงโตเก่งขึ้นมากจากเมื่อก่อน มี layer มีข้างในมีดวงตา มีการเบะปากมองบน <laughs> ที่แบบซับซ้อนแล้วก็ใช้ถูกที่ถูกเวลา
เลิศเนาะมันเลิศจริง
เล่นเก่งนะเล่นเล่นเป็นปรเมศเล่นยากนะเธอ
จริง แล้วเขาเล่นแบบออกมาให้เรารู้สึกว่าเรา
เออว่าเหวี่ยงจริง
เออ ให้เรารู้สึกว่าแบบ
ก็โกรธจริง
แต่มันก็ยังมีความน่ารักของปรเมศที่รู้สึกว่า
เพราะใจหนึ่งก็หิวใจหนึ่งก็เป็นหัวหน้า
โกรธโกรธแต่ก็ยังแบบเออ
เออ มันไปหมดรับไม่ได้
เออ แต่ก็แต่ก็หิวไม่ใช่รักไปแล้ว
ใช่ฉันฉันเห็นว่าเขาหิว
โอ๊ยอย่าว่าโลก
แล้วพี่เต้ก็เล่นดีนะด้วยความที่อาจจะเป็นตัวเองแล้วมั้งบทเนี้ย
เป็นตัวเองเหรอ ไปใช้ชีวิตเหรอเฮ้ย
พูดตรงตรงๆอ่ะโกรธนะ
โอ๊ยอย่าใช้คำว่าตรงตรง
งอนนะ
ผมงอนแล้วนะ
น้อยใจ
อะไรอะไรก็พี่หนึ่งผมงอนแล้วนะ
เป็นตัวเขาหรือเปล่าพี่พี่
คุณปรเมศก็ว่าเอานั่นพี่ไง พี่อ่ะ พี่ที่แปลว่าพี่อ่ะ
ดีดีเป็น EP ที่ดีที่สุด
ช่วยด้ว ย
ตั้งแต่ดูมา 7 EP อันนี้ดีสุดฟูทางความอารมณ์ก็
ผมไม่ไง
ต้องไปกับพวกเราต่อนะฮะนิวนอนดู YouTube ช่อง Oxygen Official นะ กดไลค์
ลงเลยว่ะ ลงเลย
กด กดไลค์ Subscribe กดติดตามนี่ต้องขอบคุณจริง ๆ นะฮะ ขอความเมตตากรุณาคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ด้วยนะฮะ
ใช
การทำ
่
React ที่บ้าคลั่งแบบนี้นะฮะ ใช้พลังงานใช้ทรัพยากรเยอะ โดยเฉพาะเวลานอนนะฮะ
จริง แล้วก็อย่างหนึ่งที่อยากจะขอบคุณก็คือคอมเมนต์
เออ
ของการแบบ
ให้กำลังใจ
ชื่นชมชื่นชอบให้กำลังใจหรือมีอะไรแบบผิดพลาดแล้วทุกคนเข้ามาแบบแนะนำติชมกันได้
เออ
แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้มันเริ่มเดินทางมาถึงช่วงในท้ายแล้ว อยากให้ทุกคนคอมเมนต์บอกหน่อยว่าเรื่องต่อไปที่อยากจะดูเนี่ยคือเรื่องอะไรเราจะได้แบบ
เออ
ทำกันบ้านลองศึกษาว่าตอนนี้กระแสไปในทางไหนเรื่องไหนควรจะมาต่ออย่างงี
เออลงลงคิวเพราะคิวแน่น้ไปครึ่งปีแล้วตอนเนี้ย
ใช่ก็คือไม่มีเรื่องอื่นแล้วเพราะว่าแน่นไปถึงปีหน้าไปเลยจ้ะ
แต่ความ นิวนอนดูก็จะให้ดูได้ทุกๆ EP ในทุกๆเรื่อง นี่คือ
ใช
ที่ตั้ง่ใจไว้แล้ว แล้วก็ตามไปด้วยที่แฟนเพจ Facebook นะฮะ New No More นะฮะก็ไปกดติดตามเอาไว้นะฮะ
ตรงไหนตรงนี้
แล้วก็ที่สำคัญเลยทุกคนมาได้และจะไปต่อกับการที่จะส่งต่อคลิปนี้ ไปถึงมือทุกคนในการใช้ Twitter นะฮะ ก็ฝาก Follow เอาไว้ชื่อเดียวกับ YouTube เลยนะฮะ Oxygen Official
ใช่ค่ะ
ก็กด Follow เอาไว้นะฮะ แล้วก็ดูซีรีส์จบ ดู React เราจบฟิน
โอ้โอ้โอ้ตกใจเลย
แคปหน้าน้องพลอยแคปหน้าน้องนิวไป รีต่อก็แท็กติดกันมาได้เนอะ
นิวนอนดูนะคะแฮชแท็กนิวนอนดูนะ
เอ อ เป็นพระคุณมาก ๆ เลยอู้ยิ่งทำยิ่งมีความสุขนะฮะนี่ react โดยเฉพาะอยู่กับพี่เต้พี่สิงห์ดี
เด้
เป็นการทำ react ในช่วงชีวิตทำงานที่ดี
เด้
มันไม่ได้แบบสมัยเรียนเรียนเหมือนเรื่องก่อนๆ
มันมันเปลี่ยนอารมณ์ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นเรื่องของนักศึกษามหาลัยนู่นนี่การเรียน
เออ อันเนี้ย ดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอารมณ์ไม่ลงแล้วนะคะ
ดี
คุณผู้ชม
ลาเลยแล้วกันเดี๋ยวจะยาวกว่านี้ลา
เราต้องไปกรีดกันหลังกล้องหลังจากนี้ต้องไปกรีดกันต่อ
retweet ด้วยนะฮะ แชร์ด้วยนะฮะ ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณค่ะบาย
bye นะฮะสวัสดีฮะ bye ฮะ bye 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 bye.